สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงจีนฟังเพลินขอบคุณที่ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง ตอนนี้สามารถสมัครสมาชิกหรือส่ง Super Thanks เพื่อเป็นการสนับสนุนกำลังใจให้แอดมินได้แล้วนะคะ
ตอนที่ ห้าสิบสาม องค์ชายเจ็ดบาดเจ็บหนัก ลลิตาสั่งปิดตำหนัก กลิ่นสมุนไพรและยาจีนคละคลุ้ไปทั่วห้องนอนขององค์ชายเจ็ด ลลิตาปาดเหงื่อที่ผุดพรายบนหน้าผากออกอย่างอ่อนล้า แสงเทียนที่ริบหรี่บ่งบอกว่าค่ำคืนได้ล่วงเลยไปนานแล้ว เธอใช้พลังงานทั้งหมดไปกับการช่วยเหลือชีวิตซูเหยียนอย่างเต็มที่ จนแทบจะหมดแรงยืน หานอวี่ยื่นผ้าสะอาดมาให้ เจ้าพักบ้างเถิดลลิตา ใบหน้าเจ้าซีดเผือดแล้ว ลลิตาพยักหน้ารับ มือเรียวของเธอสั่นเล็กน้อยเมื่อรับผ้ามาเช็ดคราบเลือดที่ติดอยู่บนมือออก เธอกลับไปนั่งลงข้างเตียง มองใบหน้าที่ซีดเซียวของซูเหยียนที่หลับไหลอย่างสงบภายใต้ผ้าห่มผืนหนา ลมหายใจของเขาสม่ำเสมอขึ้นแล้ว และพิษร้ายก็ถูกขับออกไปได้เกือบหมด เสี่ยวปิ่ง บาดแผลขององค์ชายเป็นอย่างไรบ้าง เสียงกระซิบแผ่วเบาของฮูหยินใหญ่ซูเหมยฮวา ดังขึ้นที่หน้าประตูตำหนัก นางปรากฏตัวขึ้นพร้อมดวงตาแดงก่ำที่บ่งบอกว่าเพิ่งผ่านการร้องไห้มาอย่างหนัก เสี่ยวปิ่งรีบเปิดประตูให้ ฮูหยินใหญ่ขอรับ องค์ชายพ้นขีดอันตรายแล้วขอรับ ชายารองเป็นผู้รักษาเอง ฮูหยินใหญ่รีบก้าวเข้ามาในห้องนอนอย่างรวดเร็ว ดวงตาของนางจับจ้องไปที่บุตรชายอันเป็นที่รักที่นอนแน่นนิ่งอยู่บนเตียง นางทรุดตัวลงนั่งข้างเตียงอีกฝั่งหนึ่ง น้ำตาหยดลงกระทบมือของซูเหยียนที่เย็นเฉียบ ลูกแม่ เจ้าเป็นอะไรไป เหตุใดจึงต้องเป็นเช่นนี้ นางพร่ำพรรณนาด้วยความเจ็บปวด ลลิตาเห็นแล้วก็รู้สึกสงสารจับใจ เธอเคยรับรู้จากนิยายว่าซูเหยียนนั้นขาดความรักความอบอุ่นจากมารดา แต่ในความเป็นจริง ฮูหยินใหญ่ซูเหมยฮวากลับรักบุตรชายคนนี้อย่างสุดหัวใจ เพียงแต่ถูกสถานการณ์ในวังหลวงบีบบังคับให้ต้องห่างเหิน เรียนฮูหยินใหญ่เพคะ องค์ชายทรงพ้นขีดอันตรายแล้ว เพียงแต่บาดแผลยังคงสาหัส ต้องพักฟื้นอีกระยะ ลลิตาอธิบายด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ข้าได้รักษาบาดแผลและขลับพิษให้ท่านแล้วเพคะ ฮูหยินใหญ่เงยหน้าขึ้นมองลลิตา ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความประหลาดใจและซาบซึ้งใจ เจ้า เจ้าเป็นผู้รักษาเองหรือ ไม่น่าเชื่อว่าชายารองจะมีความสามารถถึงเพียงนี้ นางเคยได้ยินแต่เรื่องที่ว่าชายารองผู้นี้เป็นเพียงสตรีที่ไร้แก่นสาร มัวแต่หมกมุ่นอยู่กับทำขนมหวาน ความรู้เล็กน้อยที่เคยศึกษามาเพคะ ลลิตาถ่อมตน ตอนนี้ท่านองค์ชายต้องการพักผ่อนมากที่สุด จึงยังไม่ควรให้ผู้ใดรบกวนเพคะ ฮูหยินใหญ่พยักหน้า นางจับมือของลลิตาไว้แน่น ข้าขอขอบใจเจ้ามากที่ช่วยชีวิตบุตรชายของข้าไว้ น้ำเสียงของนางสั่นเครือด้วยความตื้นตัน เขาเป็นลูกที่น่าสงสารนัก ตั้งแต่เล็กจนโตก็ต้องเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวมาโดยตลอด ฮึก ลลิตาบีบมือฮูหยินใหญ่เบาๆ เธอรู้ว่าฮูหยินใหญ่คงอยากเล่าเรื่องราวในอดีตของซูเหยียนให้ฟัง แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เธอจำเป็นต้องจัดการกับสถานการณ์เร่งด่วนตรงหน้าก่อน ฮูหยินใหญ่ได้โปรดวางใจเพคะ ข้าจะดูแลท่านองค์ชายเอง ลลิตาเอ่ยปลอบ แต่เพื่อความปลอดภัยของท่านองค์ชาย และเพื่อไม่ให้ผู้ใดมารบกวน ข้าขออนุญาตสั่งปิดตำหนักเหยียนหรูนับจากนี้ จนกว่าท่านองค์ชายจะทรงฟื้นคืนกลับมา ฮูหยินใหญ่ตาโต ปิดตำหนักหรือ เพคะ ลลิตายืนยัน เสี่ยวปิ่ง เจ้าจงจัดเวรยามเฝ้าตำหนักให้เข้มงวดเป็นสองเท่า ไม่ว่าผู้ใดก็ห้ามเข้าออกโดยไม่ได้รับอนุญาตจากข้าหรือองค์ชายเด็ดขาด พยัคฆ์ค่ะชายารอง เสี่ยวปิ่งรับคำสั่งด้วยความนอบน้อมและจริงจัง ไม่นานนักก็มีเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นจากด้านนอก ตำหนักเหยียนหรู ประตูห้องนอนเปิดออกเล็กน้อย เผยให้เห็นร่างของหมอหลวงอาวุโสผู้หนึ่ง พร้อมด้วยขันทีประจำตัวยืนอยู่หน้าตำหนัก คารวะชายารอง หมอหลวงก้าวเข้ามาเล็กน้อย ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจ กระหม่อมทราบข่าวว่าองค์ชายเจ็ดตรงบาดเจ็บสาหัส จึงรีบรุดมาเพื่อรักษาพระองค์ เหตุใดผู้เฝ้าตำหนักจึงไม่อนุญาตให้กระหม่อมเข้าพบเล่าพะยะค่ะ ลลิตาลุกขึ้นยืนตรง เผชิญหน้ากับหมอหลวงด้วยท่าทีสงบ เรียนหมอหลวงเพคะ ตอนนี้ท่านองค์ชายเพิ่งผ่านการผ่าตัดที่ละเอียดอ่อน และยังทรงอ่อนแอมาก ต้องการการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ข้าได้ให้การรักษาเบื้องต้นด้วยตัวเองแล้วเพคะ หมอหลวงเลิกคิ้วสูง ผ่าตัดหรือ ชายารองมีความรู้ด้านการแพทย์ด้วยหรือพะยะค่ะ น้ำเสียงของเขามีแววดูถูกปะปน เพียงความรู้เล็กน้อยที่เคยศึกษามาเพคะ ลลิตาตอบด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่แววตาของเธอนั้นคมกริบ แต่ก็เพียงพอที่จะช่วยชีวิตองค์ชายไว้ได้ เธอมิได้อวดอ้าง แต่ก็มิได้ถ่อมตนจนถูกดูแคลน อีกอย่างท่านหมอหลวงมิได้เห็นบาดแผลขององค์ชายตั้งแต่แรก คงไม่ทราบว่ามีดสั้นเล่มนั้นอาบยาพิษร้ายแรงนัก การรักษาต้องกระทำอย่างรวดเร็วและเด็ดขาด ยิ่งช้าแม้เพียงครึ่งชั่วยาม อาจถึงแก่ชีวิตได้ หมอหลวงอ้าปากค้างเล็กน้อย เขาไม่คิดว่าชายารองผู้นี้จะรู้เรื่องพิษร้ายแรงถึงขนาดนั้น บาดแผลขององค์ชายได้รับการเย็บและทำความสะอาดอย่างดีแล้ว อีกทั้งยาแก้พิษที่ให้ไปก็เป็นสูตรพิเศษของข้าเอง ลลิตากล่าวต่ออย่างมั่นใจ บัดนี้ท่านองค์ชายเพิ่งจะทรงหลับไหล หากถูกรบกวนอาจทำให้พิษร้ายย้อนกลับ หรือบาดแผลปริได้ หมอหลวงอ้าปากค้างเล็กน้อย เขาไม่คิดว่าชายารองผู้นี้จะรู้เรื่องพิษร้ายแรงถึงขนาดนั้น บาดแผลขององค์ชายได้รับการเย็บและทำความสะอาดอย่างดีแล้ว อีกทั้งยาแก้พิษที่ให้ไปก็เป็นสูตรพิเศษของข้าเอง ลลิตากล่าวต่ออย่างมั่นใจ บัดนี้ท่านองค์ชายเพิ่งจะทรงหลับไหล หากถูกรบกวนอาจทำให้พิษร้ายย้อนกลับ หรือบาดแผลปริได้ หมอหลวงขมวดคิ้ว เขาเองก็เคยได้ยินเรื่องยาพิษชนิดนี้ว่าเป็นพิษร้ายแรงและออกฤทธิ์เร็ว แต่การรักษาในอดีตมักจะกินเวลานาน และไม่อาจฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ แต่กระหม่อมเป็นหมอหลวงประจำราชสำนัก ควรจะเป็นผู้ที่ดูแลพระองค์ หม่อมฉันหาได้ต้องการรบกวนอำนาจหน้าที่ของท่านหมอหลวงไม่เพคะ ลลิตาโค้งคำนักเล็กน้อย เพียงแต่ในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นเมื่อครู่ ย่อมต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วที่สุดเพคะ หากรอท่านหมอหลวงมาอาจสายเกินไปแล้วกระมัง ลลิตาปลายตามองไปที่เขาเล็กน้อย แฝงความหมายว่าท่านมาช้าไป คำพูดของลลิตาทำให้หมอหลวงอับจนถ้อยคำ เขาไม่สามารถปฏิเสธความจริงที่ว่าเขามาช้าได้ และจากคำอธิบายของลลิตา มันก็สมเหตุสมผลทุกประการ แถมแววตาที่มั่นใจ และท่าทางสงบนิ่งของลลิตา ก็ทำให้เขาต้องยอมรับอย่างจำใจ เช่นนั้น กระหม่อมขอถวายพระพรให้องค์ชายเจ็ดทรงฟื้นคืนพระวรกายโดยเร็วพะยะค่ะ หมอหลวงจำต้องล่าถอยไปอย่างไม่เต็มใจนัก เมื่อหมอหลวงจากไป ลลิตาก็ถอนหายใจยาว นางหันไปหาหานอวี่ที่ยืนฟังอยู่ตลอด ข้าจะไม่อนุญาตให้ใครเข้ามายุ่มย่ามที่นี่เด็ดขาด จนกว่าซูเหยียนจะฟื้นคืนมาเต็มที่ ข้าเข้าใจ หานอวี่พยักหน้า แล้วเจ้าจะทำอะไรต่อ เราต้องวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้น ลลิตาเอ่ยพลางเดินไปนั่งลงที่โต๊ะน้ำชาข้างเตียง เสี่ยวปิ่งรินน้ำชาอุ่นๆให้ การลอบสังหารครั้งนี้ไม่ได้มุ่งเป้าแค่สร้างความวุ่นวาย แต่มันมุ่งเป้าไปที่ซูเหยียนโดยตรง แน่นอนอยู่แล้ว หานอวี่เห็นด้วย ใครๆก็รู้ว่าองค์ชายเจ็ดกำลังได้รับความโปรดปรานจากฮ่องเต้มากขึ้นเรื่อยๆ พวกองค์ชายคนอื่นย่อมไม่พอใจ แต่ใครคือตัวการที่แท้จริง ลลิตาขมวดคิ้ว องค์ชายสาม องค์ชายสี่ หรือราชครู อาจจะเป็นทุกคนรวมกันก็ได้ เสี่ยวปิ่งเอ่ยขึ้นอย่างระมัดระวัง วังหลวงนี้ซับซ้อนนักขอรับชายารอง พวกเขาทุกคนล้วนมีผลประโยชน์ทับซ้อนกันไปหมด เราไม่มีเวลามากนัก ลลิตาเอ่ยเสียงจริงจัง สู่เหยียนต้องการเวลาพักฟื้น แต่เราต้องใช้เวลาช่วงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นางหยิบกระดาษและพู่กันขึ้นมา เสี่ยวปิ่ง เจ้าจงรวบรวมข่าวสารลับๆทั้งหมดเท่าที่จะทำได้ เกี่ยวกับฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นองค์ชายสาม องค์ชายสี่ หรือราชครู และพรรคพวกของเขาพะยะค่ะ เสี่ยวปิ่งรับคำสั่ง หานอวี่ เจ้าช่วยกระจายข่าวลือบางอย่างในวังหลัง ลลิตาเหลือบมองหานอวี่ด้วยแววตาเจ้าเล่ห์ ข่าวลือที่ว่าองค์ชายเจ็ดบาดเจ็บสาหัส ใกล้สิ้นลมเต็มที และจะไม่สามารถฟื้นคืนกลับมาได้อีกแล้ว เพื่อให้พวกศัตรูประมาท หานอวี่ยิ้มมุมปาก แผนดี ข้าถนัดนักเรื่องการกระจายข่าวลือ และอีกอย่างลลิตาเงยหน้าขึ้นมองหานอวี่และเสี่ยวปิ่งสลับกัน ในช่วงที่องค์ชายบาดเจ็บ ข้าจะแกล้งทำเป็นว่าดูแลพระองค์อย่างเต็มที่ จนไม่มีเวลาสนใจเรื่องภายนอกใด ๆ ทำตัวเหมือนภรรยาไร้ประโยชน์นั่นสินะ หานอวี่หัวเราะคิกคัก ใช่ ลลิตาพยักหน้า ทำให้พวกเขาคิดว่าข้าไม่เป็นพิษเป็นภัย ปล่อยให้เขาดูแลองค์ชายไปเรื่อยๆ เพื่อที่พวกเขาจะได้ไม่ต้องจับตาเรามากนัก ชาญฉลาดนะขอรับชายารอง เสี่ยวปิงเอ่ยชมจากใจจริง ลลิตามองไปยังซูเหยียนที่นอนหลับอยู่บนเตียง ใบหน้าของเขาดูสงบอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในยามที่เขามีสติ เธอสัมผัสได้ถึงความเปราะบางที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเย็นชาของเขา และนั่นทำให้เธอรู้สึกผูกพันกับเขามากขึ้นไปอีก
ข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าต้องเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วซูเหยียน ลลิตาพึมพำกับตัวเอง ข้าจะปั้นเจ้าให้เป็นฮ่องเต้ และทำให้เจ้ามีอำนาจมากพอที่จะไม่ต้องพ่ายแพ้ให้กับใครหน้าไหนอีก เธอรู้ดีว่าหนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล และเต็มไปด้วยอุปสรรค แต่หลังจากที่ได้เห็นซูเหยียนบาดเจ็บสาหัสตรงหน้า เธอจึงตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่า เธอจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอย่างในนิยายอีกเป็นอันขาด เธอจะปกป้องเขาด้วยชีวิตของเธอเอง ไม่ใช่แค่เพราะสัญญาการหย่า แต่เป็นเพราะหัวใจของเธอเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่สามารถปฏิเสธได้
ตอนที่ ห้าสิบสี่ ความลับของอดีต ทำไมเขาถึงเย็นชา สองวันผ่านไปอย่างเชื่องช้าในตำหนักเหยียนหรูที่ถูกปิดตายจากโลกภายนอก ลลิตาแทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอน เธอทุ่มเททั้งหมดที่มีเพื่อดูแลซูเหยียนอย่างใกล้ชิด ตั้งแต่ป้อนยา เปลี่ยนผ้าพันแผล เช็ดตัว ไปจนถึงสังเกตอาการทุกขณะจิต บาดแผลที่ไหล่ของเขาเริ่มมีทีท่าว่าจะดีขึ้นจากการดูแลของเธอ แต่ไข้ยังคงรุมเร้าอยู่เป็นระยะ องค์ชายเจ็ดเป็นอย่างไรบ้างขอรับชายรอง เสี่ยวปิ่งเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ขณะนำสำรับอาหารเบาๆ มาให้ลลิตา ลลิตาถอนหายใจยาว ไข้ยังไม่ลดดีนักเสี่ยวปิ่ง เจ้าเอาซุปโสมที่ข้าสั่งไป อุ่นมาให้เขาอีกชาม ซูเหยียนยังคงหลับไหลเป็นส่วนใหญ่ มีเพียงบางครั้งที่เขาจะรู้สึกตัวขึ้นมา แววตาที่พร่าเลือนของเขาจะมองไปยังลลิตาที่เฝ้าอยู่ข้างเตียง ราวกับต้องการจะบอกอะไรบางอย่าง แต่ก็ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากที่แห้งผากนั้น ท่าทีของเขายังคงเต็มไปด้วยความหวาดระแวง แม้กระทั่งในยามที่หมดสติ เขาก็ยังคงกัดฟันแน่น บางครั้งก็สะดุ้งตัวเล็กน้อย ราวกับกำลังเผชิญหน้ากับฝันร้ายที่ตามหลอกหลอน ลลิตาเช็ดเหงื่อออกจากหน้าผากของซูเหยียนอย่างแผ่วเบา เธอมองสำรวจร่างกายของเขาอีกครั้ง เธอมองเห็นรอยแผลเป็นเก่าๆบริเวณสีข้าง รอยแผลเป็นที่ดูเหมือนร่องรอยของบาดแผลถูกฟัน หรือถูกแทงอย่างรุนแรงเมื่อครั้งอดีต มันเป็นร่องรอยที่บ่งบอกว่าซูเหยียนเคยผ่านความเจ็บปวดมามากกว่าที่เธอคิด ขันทีเสี่ยวปิง รอยแผลเป็นที่สีข้างขององค์ชาย เกิดจากอะไรหรือลลิตาเอ่ยถามเสียงแผ่ว พลางปัดปอยผมออกจากหน้าผากของซูเหยียน เสี่ยวปิ่งชะงักไปเล็กน้อย ดวงตาของเขาหม่นลงอย่างเห็นได้ชัด เขามองไปที่ซูเหยียนด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร เป็นบาดแผลเก่าขอรับชายารอง ตั้งแต่ครั้งพระเยาว์พะยะค่ะ ก่อนที่เสี่ยวปิ่งจะอธิบายอะไรมากไปกว่านี้ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ฮูหยินใหญ่ซูเหมยฮวาปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ใบหน้าของนางดูอิดโรย แต่แววตาเต็มไปด้วยความกังวลอย่างเห็นได้ชัด ชิงเอ๋อ ซูเหยียนเป็นอย่างไรบ้าง นางเอ่ยถามด้วยเสียงที่แหบแห้ง ยังคงมีไข้อยู่บ้างเพคะฮูหยินใหญ่ ลลิตาตอบ แต่ก็ตรงพ้นขีดอันตรายแล้ว ฮูหยินใหญ่เดินเข้ามาทรุดตัวลงนั่งข้างเตียง มองบุตรชายที่หลับไหลอย่างอ่อนแรง น้ำตาของนางไหลรินลงมาอีกครั้ง บุตรชายของข้า เหตุใดชีวิตของเจ้าจึงต้องเผชิญหน้ากับความโหดร้ายเช่นนี้ ลลิตาส่งผ้าเช็ดหน้าให้ฮูหยินใหญ่ ฮูหยินใหญ่ได้โปรดอย่ากังวลใจไปเลยเพคะ บาดแผลขององค์ชายกำลังดีขึ้นแล้ว ฮูหยินใหญ่รับผ้าเช็ดหน้ามาซับน้ำตา ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมองลลิตา ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นมานาน เจ้าไม่รู้หรอกชิงเอ๋อ ซูเหยียนต้องเผชิญกับอะไรมาบ้าง เขาเกิดมาในฐานะบุตรของสนมที่ไร้อำนาจ มารดาของเขาก็จากไปตั้งแต่เขายังเล็ก ไม่มีใครคุ้มครองเขาในวังแห่งนี้เลย เสี่ยวปิ่งพยักหน้าเห็นด้วยอย่างเงียบๆ หลังจากมารดาของเขาจากไป เขาก็ถูกย้ายไปอยู่ตำหนักที่ห่างไกล ถูกคนในวังเมินเฉย ไม่มีใครเหลียวแลเขา เขาต้องหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่เด็ก กินก็ไม่ค่อยได้ นอนก็ไม่ค่อยหลับ ลลิตานึกย้อนไปถึงภาพในนิยาย ที่กล่าวถึงซูเหยียนในวัยเด็ก ว่าเติบโตมาอย่างลำบาก โดดเดี่ยว แต่ไม่ได้บรรยายรายละเอียดมากนัก ตอนนั้นข้าก็ถูกกักบริเวณ ไม่มีสิทธิ์ออกไปพบใคร ฮูหยินใหญ่กล่าวด้วยน้ำเสียงเจ็บปวด ข้าพยายามส่งคนไปดูแลเขา แต่คนของข้าก็ถูกกำจัดไปทีละคน เขาจึงต้องเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างเพียงลำพัง แล้วรอยแผลเป็นที่สีข้างขององค์ชาย ลลิตาเอ่ยถามอย่างระมัดระวัง ฮูหยินใหญ่เบือนหน้าหนี นั่นเป็นเรื่องที่น่าสะเทือนใจนัก ตอนนั้นซูเหยียนยังเด็กนัก อายุเพียง เจ็ดแปด ขวบเท่านั้น เขามักจะแอบออกไปฝึกฝนการต่อสู้ด้วยตัวเอง เพราะเขาเคยได้ยินว่าการเป็นคนอ่อนแอในวังแห่งนี้มีแต่จะถูกรังแก เสี่ยวปิ่งที่ยืนอยู่ด้านข้างเสริมขึ้นด้วยเสียงหม่นหมอง ครั้งนั้น องค์ชายสามอ้างว่าองค์ชายเจ็ดแอบเข้าไปขโมยของมีค่าในตำหนักของตน และสั่งให้คนลงโทษองค์ชายเจ็ดอย่างหนักขอรับ ถึงขั้นใช้ดาบฟัน โชคดีที่องครักษ์ผู้หนึ่งผ่านมาพบเข้าเสียก่อน จึงช่วยชีวิตองค์ชายไว้ได้ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยบาดแผลที่ไม่มีวันหาย ลลิตากำมือแน่น ความเจ็บปวดในใจแล่นปราดเมื่อได้ยินเรื่องราวเหล่านั้น นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความจริงที่ซูเหยียนต้องเผชิญในวังหลวง ความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ความเย็นชาและไร้อารมณ์ของเขา บัดนี้ถูกเปิดเผยอย่างช้าๆ หลังจากเหตุการณ์นั้น ฮูหยินใหญ่กล่าวต่อ เขาก็เปลี่ยนไป เขาไม่พูดจา ไม่ร้องไห้ ไม่แสดงความรู้สึกใด ๆ อีกเลย เขาทำเหมือนว่าเขาไม่มีหัวใจ เขาบอกข้าว่าหากแสดงความอ่อนแอออกมา ก็มีแต่จะถูกเหยียบย่ำ แต่เขาเป็นเด็กดีมาตลอดขอรับ เสี่ยวปิ่งเอ่ยเสริม ไม่เคยบ่น ไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด เขาเพียงแค่ตั้งใจฝึกฝน และแสร้งทำเป็นอ่อนแอ ไร้พิษสง เพื่อไม่ให้ใครมาสนใจ เขาทำทุกอย่างเพื่อเอาตัวรอดในวังหลวงที่โหดร้ายแห่งนี้ ลลิตามองไปยังซูเหยียนอีกครั้ง เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงไม่เชื่อใจใคร ทำไมเขาถึงได้สร้างกำแพงล่องหนขึ้นมาปกป้องตัวเองจากโลกภายนอก ทุกคำพูดของฮูหยินใหญ่และเสี่ยวปิ่ง ตอกย้ำความเจ็บปวดที่เขาต้องเผชิญในวัยเด็ก ความโดดเดี่ยว การถูกทำร้าย การหักหลัง สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นองค์ชายเจ็ดซูเหยียน ผู้เย็นชาและเก็บกดอย่างที่เธอเห็นในวันนี้ เขาก็แค่อยากมีชีวิตรอด ใช่ไหมเพคะลลิตาเอ่ยถามเบาๆ ฮูหยินใหญ่พยักหน้า น้ำตาของนางไหลรินไม่หยุด ใช่ เขาก็แค่อยากมีชีวิตรอดลลิตาเอื้อมมือไปกุมมือของซูเหยียนที่เย็นเฉียบ เธอสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวเขา แม้เขาจะหลับไหลอยู่ก็ตาม แต่ตอนนี้เขาจะไม่ต้องเผชิญสิ่งเหล่านั้นอีกแล้วเพคะฮูหยินใหญ่ลลิตากล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แววตาของเธอมุ่งมั่น ข้าจะอยู่เคียงข้างเขา และจะปกป้องเขาเองเพคะ คำพูดของลลิตาทำให้ฮูหยินใหญ่เงยหน้าขึ้นมองนางอย่างประหลาดใจ นางไม่คิดว่าชายารองผู้นี้จะเอ่ยคำพูดที่เต็มไปด้วยความจริงใจและเด็ดเดี่ยวถึงเปลี่ยงนี้ เจ้า เจ้าจะช่วยเขาจริง ๆ หรือ ฮูหยินใหญ่เอ่ยถามอย่างไม่แน่ใจ แน่นอนเพคะลลิตาตอบอย่างไม่ลังเล ข้าจะเป็นดวงตาให้เขา เป็นหูให้เขา เป็นแขนขาให้เขา และข้าจะปั้นเขาให้เป็นฮ่องเต้ที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อที่เขาจะได้ไม่ถูกใครรังแกอีกต่อไป ขณะที่ลลิตากล่าวคำพูดเหล่านั้น ซูเหยียนที่นอนแน่นนิ่งอยู่บนเตียง ก็ขยับนิ้วมือเล็กน้อย เปลือกตาของเขากระพริบถี่ๆราวกับจะตื่นขึ้นมา แววตาของเขาที่เหลือบมองลลิตานั้น เต็มไปด้วยความสับสนและประหลาดใจเล็กน้อย ราวกับเขากำลังรับรู้ถึงคำพูดและการกระทำของลลิตา แม้จะยังไม่ได้ยินชัดเจนนัก แต่ก็สัมผัสได้ถึงความห่วงใยและความมุ่งมั่นที่เธอมีให้เขา เขาเคยคิดว่าเขาไม่มีใครเหลือแล้วในโลกนี้ ทุกคนล้วนแต่ต้องการจะใช้ประโยชน์จากเขา หรือไม่ก็รังแกเขา แต่สตรีที่อยู่ตรงหน้าผู้นี้ ผู้ที่เขาเคยคิดว่าเป็นเพียงหมากตัวหนึ่งในการช่วงชิงอำนาจ กลับทุ่มเทดูแลเขาอย่างสุดกำลัง และเอ่ยคำพูดที่ปลุกปลอบหัวใจของเขาให้สั่นไหวอีก ลลิตาส่งยิ้มบางๆให้เขา ท่านพักผ่อนเถอะเพคะองค์ชาย ไม่ต้องกังวลสิ่งใด ข้าจะอยู่ตรงนี้เอง ซูเหยียนมองลลิตาอีกครั้ง แววตาของเขาอ่อนลงอย่างเห็นได้ชัด ก่อนที่เขาจะค่อยๆหลับตาลงอีกครั้ง แต่คราวนี้ใบหน้าของเขาดูผ่อนคลายกว่าเดิมมากนัก ราวกับว่ากำแพงที่เขาสร้างขึ้นมาตลอดชีวิต ได้เริ่มพังทลายลงไปทีละน้อย ลลิตาเฝ้ามองเขาหลับไหลอย่างสงบ เธอรู้ดีว่าหนทางข้างหน้าไม่ง่าย แต่เมื่อได้เห็นรอยแผลเป็นในอดีตของเขา และได้เข้าใจความโดดเดี่ยวที่เขาต้องเผชิญ ความมุ่งมั่นของเธอก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น เธอจะช่วยเขาให้ขึ้นครองบัลลังก์ไม่ใช่แค่เพื่อเปลี่ยนชะตากรรมในนิยาย แต่เพื่อปลดปล่อยเขาจากอดีตที่ปวดร้าว เพื่อให้เขาได้พบกับชีวิตที่มีความสุขอย่างแท้จริง และเพื่อความผูกพันที่กำลังก่อตัวขึ้นในใจของเธอเอง
ตอนที่ ห้าสิบห้า ร่วมมือกับขันทีใหญ่ ล้มราชครู สองสัปดาห์ผ่านไปในตำหนักเหยียนหรูที่ถูกปิดตาย ซูเหยียนฟื้นตัวอย่างรวดเร็วเกินคาด ภายใต้การดูแลอย่างใกล้ชิดของลลิตา ไข้ของเขาลดลงจนเป็นปกติ บาดแผลที่ไหล่สมานกันดีขึ้นมาก จนเหลือเพียงรอยแผลเป็นจางๆ ที่ลลิตาอ้างว่าเป็นผลงานของยาพิเศษจากตระกูลของเธอ เจ้า ทำไมเจ้าถึงดูแลข้าถึงเพียงนี้ ซูเหยียนเอ่ยถามเสียงแผ่ว ขณะที่ลลิตากำลังช่วยป้อนยาต้มให้เขา ลลิตายิ้มบางๆ ก็เพราะข้าเป็นชายารองของท่านนี่เพคะองค์ชาย ย่อมต้องดูแลสามีเป็นธรรมดา นางตอบเลี่ยงๆ ไม่ได้เอ่ยถึงความจริงที่ว่า เธอเห็นเขาเป็นตัวละครโปรดในนิยาย และยิ่งกว่านั้นคือความผูกพันที่ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆ ซูเหยียนมองนางด้วยสายตาที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่มีความเย็นชาหรือความระแวงหลงเหลืออยู่ในดวงตาของเขาอีกต่อไป มีเพียงความรู้สึกที่ยากจะอ่านออก แต่ลลิตาเข้าใจว่ามันคือความไว้วางใจ เขาเปิดใจให้กับเธอมากขึ้น เขาเริ่มเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเขาให้เธอฟังทีละเล็กทีละน้อย ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวด แต่ด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบ ราวกับกำลังเล่าเรื่องของคนอื่น ลลิตาฟังอย่างตั้งใจ เธอเข้าใจแล้วว่ากำแพงที่สูงใหญ่ของเขานั้นสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองจากความโหดร้ายของวังหลวง ฮูหยินใหญ่บอกข้าเรื่องบาดแผลเก่าของท่านแล้วเพคะ ลลิตาเอ่ยขึ้นเบาๆ เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ท่านเจ็บปวดมากใช่หรือไม่ ซูเหยียนชะงักไปเล็กน้อย ดวงตาของเขาฉายแววเจ็บปวดวูบหนึ่ง ก่อนจะกลับมาสงบนิ่งดังเดิม ข้าเรียนรู้ว่าโลกนี้ไม่มีที่ให้สำหรับคนอ่อนแอ นั่นคือสิ่งที่ท่านเคยเชื่อ ลลิตาแย้ง แต่ตอนนี้ท่านมิได้อยู่เพียงลำพังแล้วเพคะ คำพูดของลลิตาทำให้ซูเหยียนเงียบไปครู่หนึ่ง เขามองนางด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน ก่อนจะเอ่ยขึ้น เจ้าดูเหมือนจะรู้อะไรหลายอย่าง ข้าก็แค่เป็นคนช่างสังเกตเพคะ ลลิตาตอบด้วยรอยยิ้ม เมื่ออาการของซูเหยียนดีขึ้นมากจนสามารถลุกเดินได้ ลลิตาจึงตัดสินใจเริ่มแผนการใหญ่ของเธอ ข้อมูลที่เสี่ยวปิ่งรวบรวมมาได้ถูกนำมากางออกบนโต๊ะในห้องหนังสือของตำหนักเหยียนหรู ซึ่งบัดนี้กลายเป็นศูนย์บัญชาการชั่วคราว จากข้อมูลที่เสี่ยวปิ่งหามาได้ ราชครูเป็นผู้ที่มีอำนาจมากที่สุดในวังหลวงรองจากฮ่องเต้ ลลิตาเริ่มอธิบาย ซูเหยียนนั่งฟังอยู่ฝั่งตรงข้าม ใบหน้าของเขามีแววครุ่นคิด เขากุมอำนาจในกรมคลังและกรมพิธีการ มีเครือข่ายขุนนางและขันทีอยู่ทั่วทุกหนแห่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งขันทีใหญ่หลี่กงกง หลี่กงกงเป็นคนของราชครูอย่างนั้นหรือ ซูเหยียนเอ่ยถาม อาจจะใช่ครึ่งหนึ่งเพคะ ลลิตาตอบ แต่ในโลกของอำนาจไม่มีใครภักดีต่อใครอย่างแท้จริง ผลประโยชน์คือสิ่งสำคัญที่สุด แล้วเจ้ามีแผนอย่างไร ซูเหยียนถาม ดวงตาคมกริบของเขามองลลิตาอย่างตั้งใจ เราจะล้มราชครูเพคะ ลลิตากล่าวอย่างมั่นใจ และเราจะใช้หลี่กงกงเป็นเครื่องมือ เสี่ยวปิ่งตาโต ขันทีใหญ่หลี่กงกงนะขอรับ ท่านมีอำนาจมากนัก และแทบจะไม่มีใครกล้าไปยุ่งกับเขาเลย นั่นแหละคือเหตุผลที่เราต้องใช้เขา ลาลิตาแย้มยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์ คนที่มีอำนาจมากมักจะมีความทะเยอทะยานมากตามไปด้วย เสี่ยวปิ่ง เจ้ามีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับหลี่กงกงอีกบ้าง เสี่ยวปิ่งครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง หลี่กงกงนั้นมักจะใช้เส้นสายและตำแหน่งของตนในการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวขอรับ โดยเฉพาะเรื่องการค้าสินค้าล้ำค่าในวังหลวง และการแต่งตั้งตำแหน่งเล็กๆน้อยๆให้กับญาติพี่น้องของตน ดีมาก ลลิตาเอ่ย และเขาก็เป็นผู้ดูแลกิจการทั้งหมดในวังหลังใช่หรือไม่ พะยะค่ะ เสี่ยวปิงตอบ ซูเหยียน ท่านเชื่อใจข้าหรือไม่เพคะ ลลิตาหันไปถามองค์ชายเจ็ด ซูเหยียนมองลลิตา ดวงตาของเขาฉายแววมั่นคง เชื่อ คำเดียวสั้นๆ แต่หนักแน่น ทำให้ลลิตารู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ดีเพคะ ลลิตากล่าว เราจะเข้าหาหลี่กงกง และเสนอผลประโยชน์ที่เขาไม่อาจปฏิเสธได้ แผนการของลลิตานั้นละเอียดรอบคอบ เธอมุ่งเป้าไปที่ความโลภและความทะเยอทะยานของหลี่กงกง นางเสนอว่าหากหลี่กงกงร่วมมือกับซูเหยียน ซึ่งกำลังจะกลายเป็นมังกรที่ตื่นขึ้นในอนาคต หลี่กงกงจะได้รับตำแหน่งและอำนาจที่มั่นคงยิ่งขึ้นในวังหลัง ยิ่งไปกว่านั้น ลลิตาจะช่วยเปิดช่องทางทางค้าลับๆ ที่จะสร้างผลประโยชน์มหาศาลให้กับหลี่กงกงในอนาคต ซึ่งราชครูไม่สามารถให้ได้ แต่หลี่กงกงจะเชื่อข้าได้อย่างไร ซูเหยียนเอ่ยถาม เขาจะไม่คิดว่าเรากำลังหลอกล่อเขาหรือ นั่นเป็นหน้าที่ของข้าเพคะองค์ชาย ลลิตายิ้มอย่างมั่นใจ ข้าจะทำให้เขาเห็นว่าเราจริงจัง และคำสัญญาของเรานั้นมีค่ามากกว่าคำของราชครู
ในอีกสองวันถัดมา ลลิตาในฐานะชายารองขององค์ชายเจ็ดได้ส่งคนไปเชิญขันทีใหญ่หลี่กงกง ให้มาที่ตำหนักเหยียนหรู โดยอ้างว่าต้องการปรึกษาเรื่องการจัดเตรียมงานบวงสรวงประจำปีที่ใกล้เข้ามาถึง หลี่กงกงตอบรับคำเชิญด้วยความแปลกใจ แต่ก็เดินทางมาตามนัด ขันทีใหญ่หลี่กงกงปรากฏตัวขึ้นในตำหนักเหยียนหรู ร่างอ้วนท้วมของเขาเต็มไปด้วยความหยิ่งผยอง สายตาของเขากวาดมองสำรวจไปทั่วตำหนักที่เคยถูกทอดทิ้ง แต่บัดนี้กลับดูสะอาดสะอ้านและมีชีวิตชีวาขึ้น ถวายพระพรชายารองพะยะค่ะ หลี่กงกงโค้งคำนับอย่างไม่เต็มใจนัก สายตาของเขามองเลยไปที่ซูเหยียนที่นั่งอยู่ข้างลลิตาอย่างไม่ปิดบังความดูถูก ท่านหลี่กงกงไม่ต้องมากพิธีพะคะ ลลิตายิ้มรับ เชิญท่านนั่งก่อนพะคะ เมื่อนั่งลง ลลิตาก็เริ่มสนทนาเกี่ยวกับเรื่องงานบวงสรวง แต่เพียงไม่นาน เธอก็วกเข้าสู่ประเด็นสำคัญ ท่านหลี่กงกงเป็นผู้มีอำนาจและอิทธิพลในวังหลวงมานานนัก ลลิตาเอ่ยขึ้น ข้าชื่นชมในความสามารถของท่านนัก หลี่กงกงยิ้มเล็กน้อยด้วยความพึงพอใจ ชายารองกล่าวเกินไปแล้วพะยะค่ะ ไม่เกินไปเลยพะคะ ลลิตาแย้ง ท่านเป็นผู้กุมเส้นเลือดใหญ่ของวังหลัง หากท่านจะคิดอ่านสิ่งใดย่อมต้องสำเร็จทุกประการ ลลิตาเริ่มหยิบยกเรื่องการบริหารวังหลังที่ซับซ้อน และชี้ให้เห็นถึงช่องโหว่บางอย่าง ที่หากสามารถจัดการได้ จะสร้างผลประโยชน์มหาศาลให้กับทั้งวังหลวง และตัวหลี่กงกงเอง หลี่กงกงฟังอย่างตั้งใจ ใบหน้าของเขาเริ่มแสดงความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆ ท่านหลี่กงกงคงทราบดีว่าเสด็จพ่อขององค์ชายเจ็ดทรงประชวรหนัก ลลิตาเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงจริงจัง และในอีกไม่ช้าย่อมต้องมีการแต่งตั้งองค์รัชทายาทขึ้นครองราชย์ หลี่กงกงชะงักไปเล็กน้อย ดวงตาของเขามองสลับระหว่างลลิตาและซูเหยียน ราชครูนั้นมีอำนาจมากนักในตอนนี้ แต่ท่านก็เป็นเพียงขุนนางแก่ๆที่กำลังรอวันถูกโค่นล้ม ลลิตากล่าวต่ออย่างใจเย็น หากท่านหลี่กงกงยังคงยึดติดกับอำนาจเก่าๆ เกรงว่าเมื่อถึงคราวที่มังกรตัวใหม่ขึ้นครองบัลลังก์ อำนาจของท่านอาจจะไม่มั่นคงเท่าที่ควร หลี่กงกงขมวดคิ้ว ลลิตากำลังชี้ให้เห็นถึงความเสี่ยงที่เขาไม่เคยพิจารณาอย่างจริงจัง แต่หากท่านหลี่กงกงเลือกที่จะร่วมมือกับองค์ชายเจ็ด ลลิตากล่าวเน้นย้ำ ท่านจะได้เป็นผู้กุมอำนาจสูงสุดในวังหลังอย่างแท้จริง และเส้นทางการค้าลับๆที่ท่านกำลังดำเนินอยู่ จะได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ และสร้างผลประโยชน์ให้ท่านได้มากกว่าที่ท่านจะจินตนาการได้ ลลิตาใช้ทักษะการเจรจาขั้นสูง เธอไม่ได้ข่มขู่ แต่เป็นการชี้ให้เห็นถึงอนาคตที่สดใสกว่า และผลประโยชน์ที่ชัดเจนกว่าที่ราชครูจะมอบให้ได้ ท่านหมายความว่าอย่างไร หลี่กงกงเอ่ยถาม เสียงของเขาเริ่มจริงจังขึ้น องค์ชายเจ็ดเป็นผู้มีปัญญาและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ลลิตาตอบ พลางหันไปมองซูเหยียน ซูเหยียนพยักหน้าเล็กน้อยเป็นการยืนยันคำพูดของลลิตา เมื่อท่านขึ้นครองราชย์ท่านจะปฏิรูปราชสำนัก และท่านหลี่กงกงจะเป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุดในการบริหารจัดการวังหลัง และเมื่อถึงคราวที่ราชครูถูกโค่นล้ม ลลิตาเอ่ยเน้น อำนาจและสมบัติของเขาจะตกอยู่ภายใต้การดูแลของผู้ที่ร่วมมือกับองค์ชายเจ็ดอย่างแน่นอนเพคะ หลี่กงกงเงียบไปครู่หนึ่ง เขากำลังชั่งน้ำหนักผลประโยชน์และความเสี่ยง การร่วมมือกับองค์ชายเจ็ดที่กำลังอ่อนแอในตอนนี้ ดูเหมือนจะมีความเสี่ยงสูง แต่หากสำเร็จผลตอบแทนก็จะมหาศาล และคำพูดของชายารองผู้นี้ก็หนักแน่นและเต็มไปด้วยความมั่นใจอย่างประหลาด
แล้วชายารองจะมั่นใจได้อย่างไรว่าองค์ชายเจ็ดจะขึ้นครองราชย์ได้ หลี่กงกงถามอย่างระแวง นั่นเป็นเรื่องที่ข้าต้องทำให้เป็นจริงเพคะ ลลิตายิ้มอย่างมั่นใจ สิ่งที่ท่านต้องทำคือเลือกข้างที่ถูกต้อง และให้ข้อมูลที่สำคัญกับเราเท่านั้น หลี่กงกงมองลลิตาอีกครั้ง แววตาของเขามีความชื่นชมปนสงสัย ชายารองผู้นี้ไม่ได้เป็นเพียงสตรีไร้ค่าอย่างที่ใครๆคิด เขาตัดสินใจแล้ว เอาเถิด ข้าจะลองเชื่อท่านดู หลี่กงกงเอ่ยในที่สุด แล้วท่านต้องการอะไรจากข้า ข้าต้องการข้อมูลทุกอย่างที่ท่านมีเกี่ยวกับราชครูเพคะ ลลิตากล่าว โดยเฉพาะเรื่องการทุจริตในกรมคลัง และการบิดเบือนกฎหมายต่างๆ หลี่กงกงพยักหน้า เรื่องนั้นข้ามีข้อมูลอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว การเจรจาเป็นอันสิ้นสุดลงด้วยดี ลลิตาและหลี่กงกงได้บรรลุข้อตกลงลับๆ ซูเหยียนที่นั่งฟังอยู่ตลอดไม่ได้เอ่ยคำไร แต่แววตาของเขาบ่งบอกถึงความพึงพอใจ และประหลาดใจในความสามารถของลลิตา เขาไม่เคยคิดว่านางจะสามารถโน้มน้าวขันทีใหญ่ผู้ทรงอิทธิพลผู้นี้ได้ เมื่อหลี่กงกงจากไป ลลิตาก็หันไปมองซูเหยียนด้วยรอยยิ้ม เอาละเพคะองค์ชาย ก้าวแรกของการโค่นล้มราชครูเริ่มต้นขึ้นแล้ว ซูเหยียนพยักหน้าเบาๆ แววตาของเขาที่มองลลิตาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น และบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น เขาไม่เคยคิดว่าการมีภรรยาจะเป็นเรื่องที่มีประโยชน์ถึงเพียงนี้ และเขาก็เริ่มตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า เขาจะยอมให้นางจากไปตามสัญญาหย่าได้จริงหรือ